สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ สถานีรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มาซื้อของก็เห็นรถไฟขบวนที่สองสองนะครับ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะครับ จะเข้า เอ่อจะไปกรุงเทพนะครับนี่มาจากอุบลราชธานีนะครับ ผมก็รอรออยู่พอดีพอดีผ่านมาจริงๆมาซื้อของตรงตลาดตรงนี้นะครับหน้าสถานีรถไฟ ก็เห็นเจ้าหน้าที่ประกาศว่ารถขบวนสองสองจะมาก็ มาบันทึกคลิปให้กับท่านผู้ชมที่เคยเดินทางผ่านเส้นนี้แล้วก็ท่านผู้ชม เอฟ ซี อุทุมพรพิสัยนะครับได้เห็นกันนะครับ บรรยากาศของสถานีรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ อันนี้ผมอยู่คนละฝั่งกับสถานีนะครับสถานีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ทางไปกรุงเทพนะครับ นี่ไป ในจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีนะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับ บรรยากาศ รถมาจากทางนี้นะครับ มาแล้วรถ ผมก็เคยใช้บริการนะครับขบวนนี้ ถึงกรุงเทพประมาณ ห้าทุ่มกว่าๆนะครับ
แต่เป็นการตรวจสอบนะครับที่นี่สถานีอุทุมพรพิสัยครับที่นี่สถานีอุทุมพรพิสัย ก่อนที่ท่านผู้โดยสารลงจากขบวนนะครับก็ตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในการจราจรที่หนึ่งเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษเที่ยวล่องขบวนที่สองสองครับมีตั๋วใช้ในการโดยสารนะครับขึ้นขบวนรถจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ นะครับอย่าขึ้นไปรับไปส่งบนขบวนรถนะครับ Attention please welcome to อุทุมพรพิสัย Station Please check your belonging before leaving the train. The State Highway of Thailand ครับเชื่อเจ้าประจำการของตัวสวิตวาเกน Thank you.
มาดูฝั่งสถานีกันบ้างนะครับ ก่อนออกนะครับ ก่อน บรรยากาศสถานีรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ วันนี้ การเดินทาง เป็นสถานีใหญ่นะครับขบวนไหนก็ต้องจอดนะครับ สถานีนี้ สถานีเก่าแก่นะครับ ก็เห็นบรรยากาศการเดินทางแล้วครับ อัปเดตก่อนสงกรานต์นะครับ ใครที่คิดถึงมา
ครับรถด่วนพิเศษนะครับเจ้าล่องลำที่สองสองนะครับ เมื่อออกจากสถานีอุทุมพรพิสัยไปแล้วนะครับจุดรับส่งผู้โดยสารครับที่ สถานีศีขรภูมิธานีสุรินทร์เป็นสถานีต่อไปครับ สถานีอุทุมพรพิสัยก็ขอบคุณครับ
ครับเป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับใกล้สงกรานต์แล้วก็เก็บบรรยากาศ การเดินทางของรถไฟขบวน สองสอง นะครับด่วนพิเศษที่สถานีอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเก็บมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ